บังคมบาทพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เทพสตรีทั้งปวงชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหาญกล้า รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะมีข่าวสารการจัดกิจกรรมทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยมาฝากคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากพักเบรกโฆษณาเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียง500 บาทห้อง VIP 1,000 บาทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครันโรงแรมเทพธานีเพลสอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีริมถนนนารายณ์มหาราชห่างจากศาลพระการเพียง1 กิโลเมตรสำรองห้องพักโทร 036 411 029 411982 และ 413455 เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรสถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์ดร.สกุลคำนวณชัย คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมนักศึกษาของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ที่ได้รับทุนจากโครงการเทพสตรีต้านภัยโควิดด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อชี้แจงรูปแบบและวิธีการในการดำเนินงานให้มีความถูกต้องซึ่งนักศึกษาจะเริ่มดำเนินการลงพื้นที่ปฏิบัติงาน ในระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม 2564 เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ณ ห้องประชุมจินดามณี 8 ชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมประชาพิจารณ์ ร่างประกาศสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องนโยบายและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการนโยบายและแผนเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยสำหรับการประชาพิจารณ์ในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากร ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ตลอดจนตัวแทนภาคส่วนต่างๆของจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี ที่เข้าร่วมการประชุม ได้ร่วมกันในการรับฟังการนำเสนอร่างประกาศ พร้อมทั้งร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ระยะ 5 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ตลอดจนเพื่อให้ร่างประกาศนั้นมีความครบถ้วนสมบูรณ์ และมีความสอดคล้องกับบริบทของทั้ง 3 จังหวัด รองศาสตราจารย์วรวุฒิเทพทองประธานคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาหลักคิดของความเสี่ยง การพิจารณากระบวนการจัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รวมถึงการพิจารณาร่างปฏิทินการจัดทำแผนปฏิบัติการในด้านของการบริหารความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้วย เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ณ ลานวัฒนธรรมวัดอัมพวัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เฉลิมชัย หาญกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เทีย เริ่มเจี๊ยเปิงฟ้า ครั้งที่ 14 ประจำปี 2564 ซึ่งจัดโดยชมรมยุวชนไทยรามัน วัดอัมพวัน ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก มูลนิธิรามันรัก องค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมาก สำนักศิลปะและวัฒนธรรม สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและภาคีเครือข่าย สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ สืบสาน ถ่ายทอดภูมิปัญญาพื้นบ้านให้กับเด็กและเยาวชน ได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ สำหรับกิจกรรมต่างๆภายในงานประกอบด้วยการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน การแจกตะกร้าห่วงใยและข้าวแกงปั่นน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 และการเสวนาประวัติศาสตร์นอกตำรา คุยเฟื่องเรื่องมอญเมืองละโว โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์สำริดลือชัย นักวิชาการอิสระทางด้านประวัติศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดร.กาศักดิ์เต้ขันหมาก อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการเสวนา โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้วย เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาวิจัยเชิงพื้นที่ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น ในรูปแบบของการจัดงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนที่เข้าร่วมโครงการได้เกิดการพัฒนาศักยภาพทางด้านงานวิจัย ตลอดจนเพื่อสำรวจความต้องการในการพัฒนาเชิงพื้นที่ของชุมชนในจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี ตามแผนเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่น โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์เรือโทดร.ทวีศักดิ์รูปสิงห์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รองศาสตราจารย์ดร.เกศินีประทุมสุวรรณ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม รองศาสตราจารย์ดีบุญทวันวิงวอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง รองศาสตราจารย์ดร.กาศักดิ์เต้ขันหมาก อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และรองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี ดร.ชูชาติพยอม รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย สำหรับการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 2 และ 3 สิงหาคม 2564 ในรูปแบบของการบรรยาย คุณดวงสมรวรฤทธิ์ประธานกรรมการนโยบายการเงินและทรัพย์สินมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินและทรัพย์สินมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาร่างแผนการจัดหารายได้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การพิจารณาแนวทางดำเนินการที่สืบเนื่อง จากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เกี่ยวกับมาตรการลดค่าเล่าเรียน คุณพีรศักดิ์ศรีสุพลประธานคณะกรรมการบริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาผลการประเมินค่างาน และการกำหนดระดับตำแหน่งที่สูงขึ้น การพิจารณาการขอความเห็นชอบผลการประเมิน เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น ตำแหน่งประเภทเชี่ยวชาญเฉพาะ ระดับชำนาญการจำนวน 1 ราย การพิจารณาให้พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สายสนับสนุนที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการ ให้มีระยะเวลาจนถึงวันสุดท้ายของปีงบประมาณที่บุคคลนั้นมีอายุครบ 60 ปี และการพิจารณาร่างระเบียบมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยการจ่ายเงินประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนนอกเหนือจากค่าจ้างสำหรับพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาตำแหน่งประเภทวิชาชีพเฉพาะ หรือเชี่ยวชาญเฉพาะ รองศาสตราจารย์ดร.ชนะศักดิ์บ่ายเที่ยง ประธานคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครั้งที่ 12 ประจำปี
2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาเตรียมการเข้าตรวจเยี่ยม มหาวิทยาลัย คณะ สำนัก สถาบัน และการตรวจทานกรณีพิเศษระยะ 12 เดือน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และการพิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดทำร่างแผนพัฒนาความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี แผนการผลิตกำลังคนระดับสูง เฉพาะทางตามความต้องการของประเทศ หรือแผนพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้านอื่น ครั้งที่ 2 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหารือร่วมกันในการพิจารณาการจัดทำร่างแผนพัฒนาความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี แผนการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางตามความต้องการของประเทศ หรือแผนพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในด้านอื่น ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบาย ไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ เพียง 500 บาท ห้อง VIP 1,000 บาท พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครัน โรงแรมเทพธานีเพลส อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ริมถนนนารายณ์มหาราช ห่างจากศาลพระการเพียง 1 กิโลเมตร สำรองห้องพัก โทร 036 411029 411982 และ 413455 เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรส ถูกใจใช่เลยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัย หาญกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมการพิจารณาแนวทางการดำเนินงาน ภายหลังจากการตรวจสอบรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุด 30 กันยายน 2563 ของสตง.ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมการทบทวนการจัดสรรงบประมาณเงินรายได้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหารือร่วมกันในการพิจารณาทบทวนการจัดสรรงบประมาณเงินรายได้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมจินดามณี 8 ชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2564 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ณ โรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศกองบิน 2 จังหวัดลพบุรี และโรงพยาบาลท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี อาจารย์ดร.พัศยกร เหล่าสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษา ได้มอบเครื่องอุปโภค บริโภค และสิ่งของที่จำเป็น ให้แก่ผู้แทนของโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศกองบิน 2 จังหวัดลพบุรี และโรงพยาบาลท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ในการนำไปใช้ประโยชน์ต่อประชาชนที่เข้ารับการรักษาพยาบาล ภายในโรงพยาบาลสนาม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งภายใต้โครงการเทพสตรีต้านภัยโควิด ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือชุมชนและสังคม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในปัจจุบัน อาจารย์ดร.สกุลคำนวณชัย คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีมหาบัณฑิต และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหารือร่วมกันในการยกร่างและพัฒนาหลักสูตรให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา พ.ศ. 2558 และตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาหรือ TQF ประจำปี พ.ศ. 2552 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบัณฑิตศึกษา ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ในเรื่องของการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการรายวิชาวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องการจ่ายเงินเพื่อจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาในภาคพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมสภาวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาให้ความเห็นชอบ เสนอการให้ปริญญาของผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การพิจารณาให้ความเห็นชอบการจ่ายค่าตอบแทนพิเศษให้แก่พนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ผู้มีฐานะตำแหน่งทางวิชาการ สังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จำนวน 10 คน การพิจารณาให้ความเห็นชอบการขอเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2563 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ณ ศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญา บราวน์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ ดร.ภาสกร รอดแผง กรรมการและเลขานุการศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อาจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ได้ร่วมกันมอบกล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้แก่ผู้นำชุมชนของตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี จำนวน 10 หมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้ปลูกพืชสมุนไพรตามนโยบายของจังหวัดสิงห์บุรี ตลอดจนเพื่อช่วยในการสนับสนุนการรักษาโรคโควิด -19 ในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัชวงศ์จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้ประสานงานกับบริษัท บีฟู้ด โปรดักต์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ในการลงพื้นที่สำรวจและตรวจสอบสถานที่ของศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในการให้บริษัท บีฟู้ด ใช้พื้นที่ของศูนย์ เป็นสถานที่พักของพนักงานบริษัท เป็นระยะเวลา 1 เดือน ในช่วงของการทำมาตรการ Bubble and Seal หรือมาตรการควบคุมในโรงงานให้มีกิจกรรมปะปนกันเอง และปะปนกับบุคคลภายนอกให้น้อยที่สุด รวมถึงไม่ให้มีการทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม เพื่อจำกัดการติดเชื้อให้น้อยลง และสามารถควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ชุติมาสัจจานันท์ ประธานกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการ วิจัยและนวัตกรรม ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาเสนอแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้เกิดผลลัพธ์การเรียนที่เรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธาสินีสิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมกองบริการการศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 เพื่อหารือร่วมกันในการพิจารณาปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการของกองบริการการศึกษาในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีบุคลากรเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 รายงานสถานการณ์การให้บริการโรงพยาบาลสนามหน่วยจัดการศึกษานอกที่ตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 โรงพยาบาลสนามของหน่วยจัดการศึกษานอกที่ตั้ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ได้เปิดรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยโรงพยาบาลสนามดังกล่าวนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีที่ได้ประสานงานการทำงานร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดนครสวรรค์และอำเภอตาคลี ในการให้หน่วยจัดการศึกษานอกที่ตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นสถานที่สำหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้ผู้ป่วยโรคโควิดระดับสีเขียวอยู่ระหว่างการรอส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลัก โดยศูนย์ดังกล่าวนั้นมีเตียงรองรับทั้งหมด 140 เตียง โดยแบ่งเป็นโรงพยาบาลสนามจำนวน 80 เตียง และศูนย์พักคอยจำนวน 60 เตียง ซึ่งในขณะนี้มีผู้เข้าพักในโรงพยาบาลสนามจำนวน 10 เตียง และศูนย์พักคอยจำนวน 25 เตียง คุณปราโมท โชติมงคล อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการตามกฎกระทรวงการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา พ.ศ. 2564 ในครั้งที่ 3 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาร่างแผนพัฒนาความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เพื่อเสนอต่อสภามหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ณ บริเวณโถงชั้น 1 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหาร ผู้แทนคณาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ซึ่งจัดโดยกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี สำหรับพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และเพื่อถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหาญกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน จัดงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครบรอบ 101 ปี ในส่วนของฝ่ายกิจกรรมและพิธีการในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณารูปแบบการจัดงาน การพิจารณากำหนดตราสัญลักษณ์การจัดงาน 101 ปี และการจัดทำของที่ระลึก รวมถึงการพิจารณาถึงจำนวนผู้ร่วมงาน คุณปราโมท โชติมงคล อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและแผน เพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัย ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาการปรับปรุงร่างประกาศสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องนโยบายและแนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อเสนอสภามหาวิทยาลัยต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัย หาญกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาแผนงานโครงการ Digital Transformation ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาการวางแผนการดำเนินงานโครงการ Digital Transformation เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการนโยบายการเงินและทรัพย์สิน หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงของรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ